เชื่อว่าใครหลายคนชื่นชอบการปั่นจักรยานออกกำลังกาย สุขศึกษาน่ารู้วันนี้นำข้อมูลดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ ประโยชน์ 7 ข้อของการปั่นจักรยานออกกำลังกาย มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง 1. เรื่องของการเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกาย การปั่นจักรยานจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกายได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญผู้ที่ปั่นจักรยานเป็นประจำ จะมีภาวะที่เรียกว่า after burner คือการเผาผลาญไขมันส่วนเกินต่อเนื่อง หลังจากปั่นจักรยานต่อไปอีก 2-3 ชั่วโมง ซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่มีการเผาผลาญไขมันที่มากกว่าการเผาผลาญพลังงานระหว่างปั่นเสียอีกด้วย 2. การปั่นจักรยานจะช่วยกระตุ้นให้การไหลผ่านของอาหารในลำไส้ทำได้เร็วขึ้น จะมีผลให้มีการดูดซับน้ำในลำไส้ใหญ่น้อยลง ก้อนอุจจาระก็จะมีความเปียกชื้นไม่แข็งแห้ง ทำให้เราถ่ายได้คล่องขึ้น ลดอาการท้องผูกได้ นอกจากนั้นการปั่นจักรยานยังจะช่วยเพิ่มกำลังในการบีบตัวของลำไส้ทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้สะดวก คลายความแน่นอึดอัดหลังมื้ออาหาร และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้อีกด้วย 3. การปั่นจักรยานจะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองในส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นสมองส่วนที่ใช้งานในด้านความจำซึ่งจะเริ่มเสื่อมอย่างรวดเร็วในผู้ที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป การกระตุ้นเซลล์สมองใหม่ในส่วนดังกล่าวขึ้นมาทดแทน จึงจะสามารถช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีครับ 4. เนื่องจากการปั่นจักรยานจะกระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนของเลือด รวมถึงระบบการหายใจ จึงมีประโยชน์ในด้านการช่วยลดโรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วน รวมถึงลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งประเภทต่างๆ นอกจากนั้นผลจากการปั่นจักรยานเป็นประจำ ที่ทำให้เกิดการทำงานที่ดีของระบบไหลเวียนของเลือด ระบบหายใจ และการลดไขมันสะสมส่วนเกิน ยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้กว่า 50% ครับแต่ก่อนจะไปรับชมข้อที่ 5 อย่าลืมนะครับ สุดยอดตัวช่วยเรื่องสุขภาพ UR น้ำมันงาสกัดเย็น 1,000 มิลลิกรัม ประโยชน์แน่นเต็มแคปซูล ผลิตจากงาดำแท้ 100% สุดคุ้ม 1 กระปุก 100 แคปซูล รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้โพสต์นี้แล้วครับ มาต่อกันที่ประโยชน์ของการปั่นจักรยานข้อที่ 5 การปั่นจักรยานในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์จะช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น และทำให้การลำเลียงออกซิเจนพร้อมทั้งสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆ รวมถึงการขับสารพิษออกจากร่างกายทำได้ดีขึ้น ทั้งยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย ช่วยให้หน้าตาสดใสอ่อนกว่าวัยอีกด้วยนะครับข้อที่ 6 ในด้านการรักษาอาการเจ็บป่วย การปั่นจักรยานในระดับความเร็วปานกลาง เป็นเวลา 30 นาทีเป็นประจำ สามารถทำให้อาการปวดหัวไมเกรน ลดลงไปได้มากจนถึง 90% ของกลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยในประเทศสวีเดน เนื่องจากร่างกายมีการหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยลดอาการปวดในร่างกายในปริมาณที่มากพอครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 7 การปั่นจักรยานยังมีส่วนช่วยให้นอนหลับได้สนิทขึ้น ช่วยในด้านสุขภาพจิตทำให้จิตใจเบิกบาน ลดความเครียด เสริมสร้างสมาธิ เพิ่มประสิทธิภาพทางเพศ และยังเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สุขศึกษาน่ารู้ด้วยนะครับ